หน้าบันทึกออเดอร์คอลัมน์ที่อยู่ ในกรณีชื่อยาวเกินความกว้างของคอลัมน์ที่ setting ไว้ คุณลูกค้าสามารถแก้ได้ สาม วิธีดังนี้ค่ะ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือให้มาคลิกตรงช่องชื่อจังหวัดตรงนี้ก่อนค่ะ วิธีที่ หนึ่ง จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลคอลัมน์ถัดไป เพียงใส่ข้อมูลในคอลัมน์ถัดไปที่อยู่ก็จะซ่อนอยู่แค่ในคอลัมน์ของตัวเองค่ะ เช่น พิมพ์ชื่อในคอลัมน์ของจังหวัดนั้นค่ะ คอลัมน์ช่องที่อยู่ก็จะไม่ยาวยาวเลยไปในคอลัมน์ช่องอื่นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พิมพ์จังหวัดชลบุรี คอลัมน์ตรงนี้ก็จะซ่อนอยู่ในคอลัมน์ของตัวเองค่ะ วิธีที่สองก็คือเป็นการขยายคอลัมน์ให้พอดีกับช่องที่อยู่ค่ะ คลิกตรงด้านบนแบบนี้ค่ะ ขยายไปค่ะ ขยายให้พอดีเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ และวิธีที่สามก็เป็นวิธีการตัดข้อความให้คลิกตรงช่องนี้หนึ่งครั้ง จากนั้นให้ขึ้นมาด้านบนค่ะ มาตรงหน้าแรกตรงนี้ค่ะ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ คำว่าตัดข้อความอย่างนี้ค่ะ คลิกไปหนึ่งครั้ง ข้อความก็จะถูกตัดมาตรงนี้ให้เราเรียบร้อยค่ะ